ประทีป คือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องของขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์ องค์ประกอบสำคัญทั้งห้าที่ทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นเหตุ คือสิ่งทั้งห้าที่มาเป็นปัจจัยปรุงแต่งเป็นชีวิตขึ้นมา เป็นเหตุปัจจัยที่เมื่อประชุมปรุงแต่งกันขึ้นจนเป็นสังขารคือสิ่งปรุงแต่ง ที่เรียกกันโดยสมมุติในภาษาไทยว่าชีวิต ชีวิตจึงประกอบด้วยขันธ์ที่หมายถึงฝ่ายหรือกองต่างๆ ดังนี้ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ และมักเรียกกันทั่วไปสั้นๆว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ข้อหนึ่งนะ เกี่ยวกับรูปขันธ์ หรือรูป หมายถึงกอง หรือส่วนของรูปร่างหน้าตา หรือร่างกายหรือฝ่ายตัวตน รูปขันธ์ ถ้าไม่กระจ่างว่าเป็นอย่างไรกันแน่ ก็ให้นึกถึงภาพคนที่เพิ่งตายใหม่ๆ ที่มีร่างกายสมบูรณ์ อยู่ยังไม่แตกสลาย นั่นแหละส่วนหรือกองของรูป หรือรูปขันธ์แท้ๆล้วนๆ ที่เมื่อยังไม่อิง หรือไม่เป็นเหตุปัจจัยประชุมร่วมกับขันธ์ทั้งอื่นๆ ทั้งสี่ขันธ์ ก็จะมีสภาพเป็นเพียงกลุ่มก้อนมายาของเหตุปัจจัยธาตุทั้งสี่ ซึ่งเป็นเพียงสรีระยนต์ที่นอนเป็นท่อนเป็นก้อนเฉยๆอยู่นั่นเอง ข้อสองเป็นเวทนาขันธ์ การเสวยอารมณ์ เวทนาขันธ์การเสวยอารมณ์ก็คือความรู้สึก ความรู้สึกที่เกิดจากการรับรู้ของรสอารมณ์ ถ้าเป็นวงเล็บภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า feeling คือความรู้สึกรับรู้ที่ย่อมเกิดขึ้นจากสิ่งที่จิตกำหนดหมาย หรือยึดหรือกระทบนั้นๆ จึงหมายถึงกองหรือหมวดหมู่ของชีวิตที่ทำหน้าที่เสพเสวยในรสชาติของสิ่งต่างๆที่เป็นอารมณ์ กล่าวคือความรู้สึกที่ย่อมต้องเกิดขึ้นจากการเสพเสวยหรือรับรู้ในสิ่งอารมณ์ต่างๆที่กระทบสัมผัสหรือผัสสะ พระองค์ท่านแบ่งความรู้สึกหรือ feeling เนี่ยของเวทนาเนี่ยออกเป็นสามอัน มี สุขเวทนา ความรู้สึกสุขสบาย ถูกใจสบายใจชอบใจ จึงครอบคลุมทั้งฝ่ายกายและจิต หรือเรียกความรู้สึกชนิดนี้กันทั่วไปว่าสุขนั่นเอง ทุกขเวทนา คือความรู้สึกลำบาก ความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกทุกข์ การเสวยอารมณ์ที่ไม่สบาย ไม่ถูกใจ ไม่ชอบใจ อันครอบคลุมทั้งกายและจิต เช่นกัน หรือที่เรียกความรู้สึกชนิดนี้กันโดยทั่วไปว่าทุกข์นั่นเอง อทุกขมสุขเวทนา มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ทุกข์ไม่สุข เรียกกันอีกอย่างว่าอุเบกขาเวทนา หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าเฉยๆ หรือไม่มีอะไร ไม่รู้สึกอะไรนั่นเอง อ่า ข้อสามนะมาเรื่องสัญญาขันธ์ หมายถึงส่วนที่กองของชีวิตที่ทำหน้าที่ความจำ ความทรงจำ ตลอดจนครอบคลุมถึงความหมายรู้ การกำหนดหมาย ปัญญาการประเมินข้อมูล จึงย่อมเกิดจากการสั่งสม จดจำประมวลผลตั้งแต่อดีต แต่อ้อนแต่ออกจนถึงปัจจุบัน อันย่อมใช้สมองส่วนหนึ่งในการบันทึกเก็บจำ ซึ่งย่อมมีข้อมูลอย่างมากมายมหาศาล จนเกินที่จะความจำทั้งปวงได้จิตหนึ่งหนึ่ง สัญญาหรือฝ่ายความจำได้ หมายรู้ จึงต้องทำงานหรือเกิดขึ้นในลักษณะเกิดดับ เกิดดับ ดังนี้อยู่เสมอ กล่าวคือ เกิดคือจำขึ้นมาได้ แล้วก็ดับคือลืมลงไปนั่นเอง เป็นดังนี้เสมอเสมอ สังขาร สังขารขันธ์หมายถึงกองหรือส่วนของผล ที่เกิดจากขันธ์ต่างๆ มาเป็นเหตุปัจจัย กล่าวคือเกิดเป็นการกระทำต่างๆ เป็นสิ่ง เป็นสิ่งปรุงแต่งจากใจให้เกิดการกระทำทางกาย วาจาใจ เช่นการเกิดเจตนาที่จะกระทำหรือกรรมทางกายวาจาใจต่างๆขึ้นมา การกระทำทางกายทุกๆอย่าง คือกายสังขาร เช่น เดิน นอน กิน นั่ง อุจจาระ อุจจาระ ปัสสาวะ ทางวาจาหรือวจีสังขารเช่นการพูดคุยการอุทานการด่าทอต่างๆหรือทางใจที่เรียกว่ามโนสังขารบ้าง จิตสังขารบ้างเช่นความคิด ความนึกต่างๆนั่นคืออยู่ในหมวดของสังขารขันธ์ กายวาจาใจมีทั้งหมดนะครับอยู่ในขันธ์สังขารขันธ์ ต่อไปข้อห้านะครับเป็นวิญญาณขันธ์ ความรู้แจ้งในอารมณ์ พอที่จะกล่าวแสดง ในแบบทางโลกให้เข้าใจง่ายขึ้น ได้ว่าหมายถึงกองหรือหมวดหมู่ ของระบบประสาท ทั้งปวงนั่นเอง กล่าวคือวิญญาณมีหน้าที่ในการรับรู้หรือรู้แจ้งอารมณ์คืออายตนะภายนอกทั้งหลายที่จรหรือเกิดกระทบ นั่น ก็คือเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่ดังระบบประสาท ในการสื่อสารต่อเหล่าอายตนะภายนอก ทั้งหลายที่จรมากระทบ และแม้แต่ถ่ายทอดข้อมูลต่างๆของชีวิตคือระหว่างขันธ์ต่างๆทั้งห้าด้วยกัน กล่าวคือขันธ์ต่างๆล้วนที่มีการเชื่อมสื่อสาร ประสานสัมพันธ์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลขันธ์ด้วยกัน และทั้งต่อเหล่าอายตนะภายนอกทั้งหลายที่จรมากระทบด้วย ก็ล้วนแต่ต้องอาศัยวิญญาณนี้เองเป็นตัวเชื่อมประสาน สาธุ